เดย์อีกรอบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นอะไรแวบๆไหมคะทุกคน อีโมจิจุ๊บ ใช่ไหมนะ ต่อท้ายคำอวยพรของพิ้งค์พลอย หลังจาก birthday กันไปแล้วรอบหนึ่งงานคนของยู fan meeting สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดจริงของหนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบรอบวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบหก ปีเต็มของยูโรยศวรรธน์ทวาปี คู่จิ้น คู่เพื่อนสนิทค่ะ ค่ะ พิ้งค์พลอยเขาก็ไม่ลืมนะคะที่จะมา birthday อีกรอบกันเลยล่ะค่ะทุกคน รอบนี้ค่ะ birthday ผ่าน ไอ จี Story ค่ะ มาพร้อมกับภาพคู่ถือเค้กให้ยูโรเช่นเคยค่ะ และก็เปิดคำอวยพรน่ารักน่ารักว่า สุขสันต์วันเกิดนะ อวยพรไปหมดแล้ว ขอให้สมหวังทุกประการนะ ต่อท้ายด้วยอิโมจิจุ๊บไหมนะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูไม่ชัดค่ะ ช่วยดูด้วยค่ะทุกคน และก็มีแท็กหายูโรยศวรรธน์อีกด้วยค่ะ ว่าค่ะโมเมนต์ยูพิงทำให้ด้อมจิ้น ยูพิงใจฟูอีกแล้วล่ะค่ะ น่ารักเกินปุยมุย รอดูโมเมนต์ค่ะของคุณยูโรรีสตอรี่ตอบกลับอีกรอบกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาขยี้น่ารักของคู่ยูพิงกันอีกรอบนะคะ ว่าแต่ขอ birthday ด้วยคนนะคะ ขอให้ยูโรแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีคนรักยูโรเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆ มีละครคู่ยูพิงไวๆ ด้อมยูพิงรอชมอยู่นะคะ ติดตามทุกผลงานของทั้งคู่เช่นเคยค่ะ ยูพิง